โอเคครับทุกคนสวัสดีครับมาอยู่ผมกับเกมตีตุ่นทุนสองร้อยไปครับ ตีหนึ่งนะตีหนึ่ง มา เฮ้ยเล่นคนเดียวเลยกระตุกน้อยสวย เอ้าคอมโบเฉยเท่าไหร่ ไม่เยอะเหรอ สวยครับ ค่อยๆตีครับ อุ้ยสวย ขอตัวใหญ่หน่อย เฮ้ยคนก็ไม่ค่อยมีจะกระตุกไปไหนล่ะ ตีก็ไม่ได้เร็วเลย กระตุกเบาหน่อย กระตุกเบาหน่อย ยังไม่คุ้มเลยนะ โอ้โหหายไปหกสิบ ตัวใหญ่ขอตัวหนึ่งได้ไหมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่มาเลย หายไปร้อยหนึ่งแล้ว โอ้โห โอเคตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ก็ยังไม่พอ โอเค อืม ตัวใหญ่ได้ปะ ไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นยากจัง ทุนสองร้อยเรายัง ติดลบอยู่ ตัวใหญ่ต้องมาแบบติดติดสองตัว อ่าลงไปร้อยแล้ว เราจะเริ่มลงร้อยแล้ว โอ้โหยากกว่าคนเอ้ย เออร้อยหนึ่งได้ตรงนี้สวยเลย สวยอยู่ครับขึ้นมาแล้วขึ้นอยู่ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งมาแจ๋วเลย บวกรัวๆอยู่นะ บวกรัวๆอยู่นะ สวย สวย สวยขึ้นรัวๆเลยครับ สวยมาก เบ็ดเพิ่มเลยทีนี้ ขึ้นรัวอย่างนี้เล่นห้าเลยครับ อู้ยตัวใหญ่มาทุกคน สวย อุ้ย พอทุกคนพอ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  บวกเฉย แล้วทุนสองร้อยบวกสามร้อยสี่สิบก็เรียบร้อยครับ ขอให้ทุกคนเจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ตีตุ่นบวกแล้วทุกคน